คณะกรรมาธิการครับจำนวนครับ
ท่านประธานครับ สามสามศูนย์ครับเห็นด้วยครับ
สามศูนย์เห็นด้วยนะครับบันทึกไว้นะครับ
ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตที่ห้าครับขอเสนอจำนวนกรรมาธิการจำนวนสามสิบเอ็ดท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ที่ประชุมกำหนดให้มีคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวนสามสิบเอ็ดท่านนะครับสัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีก็เป็นเจ็ดท่านสัดส่วนของกรรมาธิการแต่ละพรรคการเมืองยี่สิบสี่ท่านนะครับเชิญคณะรัฐมนตรี เสนอรายชื่อกรรมาธิการครับท่านรัฐมนตรีอยู่ไหมครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายพนมโพแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตห้าพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรียุทธนาสำเภาเงิน สอง นายรัฐภูมิคำศรี สาม นายต้นพงษ์ตั้งเติมทอง สี่ นายวุฒิชัยลีละวัฒนพงศ์ ห้า นางสาวอัญจนาพึ่งเย็น หก นายสมคิดเชื้อคง เจ็ด นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ดังนั้น
ขอบ
ครับสัดส่วนของกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองมีดังนี้นะครับ พรรคก้าวไกลเจ็ดท่านพรรคเพื่อไทยเจ็ดท่านนะครับภูมิใจไทยสามท่าน พลังประชารัฐสองท่าน รวมไทยสร้างชาติสองท่านประชาธิปัตย์หนึ่งท่าน ชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านและพรรคประชาชาติหนึ่งท่านนะครับเชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอ
Listening speaking
รายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วนและ
ลูกขาดได้อีกแค่สองครั้งนะลูกสามได้แค่ครั้งเดียวนะ
ขอผู้รับรองตามข้อบังคับข้อเก้าสิบเอ็ดครับเชิญพรรคก้าวไกลครับ
โอ้แม่ตกใจมาก
เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันจุฬาลักษณ์ ขันสุธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงรายเขตหกพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการสัดส่วนพรรคก้าวไกลเจ็ดคนดังนี้ค่ะ หนึ่ง รังสิมันต์โรม สอง ปิยรัตน์จงเทพ สาม ทิศรัตน์เลาหพล สี่ ทิติกันทิติพฤติกุล ห้า ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติพงษ์สวัสดิ์ หก พลตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร เจ็ด น้ำแท้มีบุญสร้างขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทยครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพัชระจันทรรวงทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสิบสามพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายประยุทธ์ศิริพานิช สอง นายประเสริฐบุญเรือง สาม นายวรสิทธิ์กันตินัน สี่ นายกฤษ เอื้อวงศ์ ห้า นายวัฒนาเตียงกูล หก นายกฤตนันท์สุทธิธนาเลิศ เจ็ด นายธวัชชัยจึงจันยาขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยสามท่านครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับรัฐชัยโชคชัยวัฒนากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคภูมิใจไทย กับผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวนสามท่านดังต่อไปนี้ครับท่านที่หนึ่งครับท่านสสปฏิตาตันติรัตนานนท์ท่านที่สองท่านสสอำนาจวิลาวันท่านที่สามท่านสสชเวงศักดิ์เล่งไพบูลย์วงศ์ขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรค พลังประชารัฐสองท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านประธานครับผมขออนุญาตเสนอ กรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติอำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวนสองท่านคือหนึ่งคุณภาคภูมิบุญประมุขสองคุณอนันต์ผลอำนวยขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรค รวมไทยสร้างชาติครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพปรเมศจินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีเขตห้าขอเสนอคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติอำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนสองท่านนะครับท่านแรกก็นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลท่านที่สองก็นายสัญญาจันทรัตน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรค ประชาธิปัตย์หนึ่งท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมร่มธรรมขำดุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าโดยการเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านคือท่านประมวลพงษ์ถาวราเดชครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอชื่อนายนิกรจำนงขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองด้วยครับ ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปพรรคประชาชาติครับจำนวนหนึ่งท่านครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสาเฮบมูฮัมหมัดอันอินดิรุส ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคประชาชาติจำนวนหนึ่งท่านคือนายกมลศักดิ์ลีวามะขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญท่านเลขาครับอ่านรายชื่อ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพศจำนวนสามสิบเอ็ดคน หนึ่ง ว่าที่เรือตรียุทธนาสำเภาเงิน สอง นายรัฐภูมิคำศรี สาม นายต้นพงษ์ตั้งเติมทอง สี่ นายวุฒิชัยลีละวัฒนพงศ์ ห้า นางสาวอัญจนาพึ่งเย็น หก นายสมคิดเชื้อคง เจ็ด นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง แปด นายรังสิมันต์โลม เก้า นายปิยรัตน์จงเทพ สิบ นางสาวทิศรัตน์เหล่าหพล สิบเอ็ด นายธิติกันทิติพฤติกุล สิบสอง ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติพงษ์สวัสดิ์ สิบสาม พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร สิบสี่ นายน้ำแท้มีบุญสล่าง สิบห้า นายประยุทธ์สิริพานิช สิบหก นายวรสิทธิ์กันตินัน สิบเจ็ด นายกิตเอื้อวงศ์ สิบแปด นายวัฒนาเตียงกูล สิบเก้า นายกิตินังสิทธิธนาเลิศ ยี่สิบ นายประเสริฐบุญเรือง ยี่สิบเอ็ด นายธวัชชัยจึงจันยา ยี่สิบสอง นางปฏิตดาตันติรัตนานนท์ ยี่สิบสาม นายอำนาจวิราวัน ยี่สิบสี่ นายชเวงศักดิ์เร่งไพบูลย์วงศ์ ยี่สิบห้า นายภาคภูมิบูลประมุข ยี่สิบหก นายอนันต์ผลอำนวย ยี่สิบเจ็ด นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล ยี่สิบแปด นายสัญญาจันทรัตน์ ยี่สิบเก้า นายประมวลพงษ์ถาวราเดช สามสิบ นายนิกรจำนง สามสิบเอ็ด นายกมลศักดิ์ลีวามะ
ต่อไปเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยขอเสนอระยะเวลาแปรยติจำนวนสิบห้าวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ เนื่องจากมีการรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติมากกว่าหนึ่งฉบับนะครับดังนั้นขอเชิญท่านสมาชิกเสนอว่าจะใช้ร่างของจะใช้ร่างพระราชบัญญัติฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่สองครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอให้ใช้ร่างของท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับเป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ใช้ร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องนะครับเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่สองนะครับ ต่อ